สวัสดีค่ะ ชื่อกัญญาวีนะคะ จากบริษัท King Service Center ค่ะ เป็น เอชอาร์
ครับ
ค่ะ ดูแลเรื่องการสรรหาบุคลากรค่ะ
ครับวันนี้ตำแหน่งอะไรครับ
ครับ
ตำแหน่ง Service Technician ค่ะ
Service Technician นะครับ
อ่า Service Technician มีความพิเศษไหมครับของตัวตำแหน่งนี้ Service Technician ที่อยากได้
พนักงานที่เราต้องการนะคะ คุณสมบัติก็คือสามารถวิเคราะห์ปัญหา แล้วก็หาสาเหตุของแมลง แล้วก็สัตว์พาหะที่เกิดขึ้นกับในพื้นที่อะค่ะ
ดูแลเรื่องกำจัดแมลงและสัตว์พาหะใช่ไหมครับ
แต่
ใช่ค่ะ
แต่ใช้ชื่อตำแหน่งเป็น Service Technician เหรอครับคุณกัญญาวี
ใช่ค่ะ เป็น Service Technician ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
งั้นต้องถามอย่างนี้ว่าจริงๆมีชื่ออื่นที่บริษัทอื่นอาจจะเรียกหรือว่าใช้ได้เหมือนกันครับ
ที่บริษัทอื่นใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการ
เป็น
บริการกำจัดแมลงอย่างนี้ป่ะ
เป็นเหมือนแบบสายกำจัดแมลงเลยถูกไหมครับ
เป็นช่างบริการ ช่างบริการเจ้าหน้าที่อืมโอเคแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราลอง fix ชื่อแบบนี้ไปก่อนแล้ว
อ่าได้ได้
เดี๋ยวลองกด synonym ให้นิดนึงนะครับถ้า Service Technician เนี่ยระบบมันก็จะนับหมดนะครับช่างบริการโอเควิศวกรบริการอะไรอย่างเงี้ยไปที่เป็นชื่อเหมือนนะครับเดี๋ยวอันนี้เรายืนยันไปก่อน
ครับ นิดนึงน้องป๊อปมีคุณสารพงษ์แนะนำว่าใช้เป็น sanitary นะครับหรือว่ากำจัดแมลงทีมงานลองพิมพ์ sanitation นะครับเราลองพิมพ์ชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมไหมน้องป๊อป
ค่ะ
ลองดูครับ
อ่าอ่า
sanitary
แล้วก็คอมมาขอบคุณมากนะครับคุณสันติพงศ์
คุณชนันชิดาใช้คำว่าช่าง
อ่า
service ก็คือช่างบริการนะครับโอเคช่างบริการจะถูกนับใน
อืมค่ะ
synonym ไว้แล้วนะครับแต่จริงๆไอ้ชื่อที่แนะนำเพิ่มเติมนี่น่าจะไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่ป๊อปเดี๋ยวผม
ครับ ใช่ทีมงานลองขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับคิดว่าชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมสำหรับตำแหน่งนี้ของทางคุณวีเนี่ยอาจจะไม่ได้นะน้องป๊อปมีเห็นด้วยไหมครับว่าถ้าเป็นพวกนี้มันจะเป็น feel ของช่างเทคนิคช่างต่างๆอย่างเดียวเดี๋ยวผมทวนโจทย์คุณวีนิดนึงนะครับโจทย์ของคุณวีก็คือเป็นคนที่ไปออกพื้นที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการกำจัดแมลงอะไรประมาณนี้ถูกไหม
อืม ใช่ ถูกค่ะ
อ่าโอเคน้องป๊อปถ้างั้นเราใส่ keyword ไหมอันนี้พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นตัว keyword
ต้องเน้นที่ keyword เคสนี้ต้องเน้นที่
ใช่ใช่
keyword นะครับ keyword ก็จริงๆกำจัดแมลงตรงตัวเลยนะครับพี่วี
ได้ได้ตรง
ใช่ค่ะตรงเลย
แล้วก็มีทีมงานแนะนำว่าสัตว์พาหะอย่างนี้ได้ไหมครับแบบ
สัตว์พาหะได้ค่ะ
ก็แบบลมยาอย่างนี้ทีมงานแนะนำมา
รมยา
ลมยาลมยาไม่น่าจะได้นะคะ
เอาลมยาไม่น่าจะได้นะครับ
แต่จริงๆพี่วีอยู่ในเนื้องานไหมครับรมยา
เป็นการอบฆ่าเชื้อหรืออบอะไรเงี้ยได้ค่ะใช่
อ่านี่ครับ pest control
Pest Control ได้ค่ะ
pest control ดีครับแล้วก็จริงๆแนะนำคำว่า
อ่าโอเค
pest เฉยๆไปด้วยนะครับกัน ไว้
P E S T ครับ
นะครับ
อีกคำหนึ่งน้องป๊อปพี่วีถ้าเราพิมพ์คำว่าแมลงคำเดียวน้องป๊อปคิดว่าไงฆ่าแมลงอย่างเงี้ยดีไหม
ฆ่าแมลงจริงๆ pest ถ้าแปลเป็นไทยน่าจะแปลว่าศัตรูพืชถ้าศัตรูพืชได้ไหมครับพี่วี
ถ้าศัตรูพืชพี่จะมองไปว่าเป็นภาคการเกษตรอย่างนี้ป่ะคะของเราจะเป็นสัตว์พาหะ
โอเคแต่ฆ่าแมลงน่าจะได้น้องป๊อปลองประมาณนี้ก่อนไหมเพราะว่าตำแหน่งนี้มันเฉพาะทางหน่อย
อ๋อ ดีครับเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์กันก่อนนะฮะ
อ่า จริงๆน้องป๊อปเทคนิคของเคสเนี้ยเราลองดูผลลัพธ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองดูชื่อตำแหน่งอื่น
เดี๋ยวดูว่าจะต้องเปลี่ยนหรือจะต้องปลดหรือยังไงแต่
ใช่หรือต้องกดได้ ลองดูนะครับคุณวีตอนนี้เนี่ยเราใช้ตามชื่อที่เราเลือกไปตอนแรกอะผลลัพธ์ขึ้นมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะครับเอาลองดูคน
ครับ
อ๋อ
แรกก่อน
นะครับแต่จริงๆต้องขอบคุณทางคุณสาธิพงศ์ด้วยนะครับที่บอกว่า
นะครับลอง
sanitation นี่ขึ้นมาคนแรกเลย sanitation officer
ใช่
นะครับดู keyword ด้านล่างนิดนึงนะฮะดูเกี่ยวกับสารเคมีฆ่าเชื้อลายผลิตควบคุมสัตว์พาหะแบบนี้น่าจะตรงไหมครับพี่
โอ้
ตรงค่ะใช่
ขอบคุณคุณสาธิ
ตรงเลย
ตรงนี้ตรงเลย
พงศ์ด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
คำนี้คำนี้ทีเด็ดมากนะฮะ
ค่ะ
ลองดูคนถัดไปนะครับ
แล้วเดี๋ยว สไลด์ลงมาอ่าแปลว่าใช้ชื่อนี้กันเยอะเนี่ยครับ sanitation supervisor
อืม
ครับ
กำจัดสัตว์พาหะภายในและนอกอาคารแบบนี้
ดีครับดีดีลองดูคนถัดไป
อ่า คนถัดมานะครับคนนี้เป็นช่างบริการแต่ว่าชื่อบริษัทเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ
อืม
pest control เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวลองดู keyword นิดนึง
นี่น้องป๊อปพี่แนะนำคำนี้ช่างกำจัดแมลงที่เขาเขียนไว้เป็นแบบ equivalent market position เห็นไหมชื่อตำแหน่งงานใกล้เคียงจะเป็นช่างเทคนิคฝ่ายบริการแต่ว่าชื่อที่เขาเขียนก็เป็นช่างกำจัดแมลง
จริงๆเนี่ยถ้าด้วยชื่อด้วยอะไรเนี่ยจริงๆมันตรงแล้ว step หนึ่งต้องถามพี่วีว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับที่อยากเป็นสเปค
ใช่ใช่
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
แปลว่าที่ขึ้นมานี่ตรงแล้ว happy แล้วเหรอครับพี่
ใช่ตรงแล้วค่ะค่อนข้างตรง
ตรงแล้วนะครับอ่ะงั้นความรู้สึกนิดนึงพอดีว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเฉพาะเหมือนกันขึ้นผลลัพธ์ประมาณนี้พี่พอใจไหมครับรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ เมื่อกี้ขึ้นมายี่สิบเอ็ดคนใช่ไหมคะถ้าถ้าพี่อยากได้เยอะกว่านี้พี่ต้องไปปรับตรงไหนเพิ่มอะคะ
แนะนำว่าให้ลองเอาชื่อตำแหน่งออกดีไหมน้องป๊อป
ลองดูครับ
แต่ว่าทีมงานลองพิมพ์ sanitation ในตัว keyword search นิดนึง
ใช่เดี๋ยวเราปลดชื่อก่อนพี่ปอแล้วเดี๋ยวเราไปเติม
อ่าเรา copy อันนี้ไปวางใน
คำนี้นะครับ
keyword เลย
สองคำนี้ไป copy ไว้ใน keyword
keyword
แบบนั้นน่าจะเจอเยอะหน่อยเพราะว่าจริงๆชื่อน่าจะเรียกได้หลากหลายนะครับสำหรับตำแหน่ง
อืมค่ะ
ใช่ อย่างเงี้ยครับ พี่วีลองดูนิดนึงนะครับ สมมติถ้าเราเอาในส่วนของตัวชื่อตำแหน่งงานออกนะครับ
ค่ะ
มันก็จะไม่ได้โฟกัสว่าชื่อตำแหน่งเป็นอะไร แต่ว่าทีมงานเรามาดูตรง keyword นะครับ อย่างเงี้ยก็จะมี keyword ในแบบที่เราอยากได้ เช่นสัตว์พาหะ pest control นะครับเราลองดูคนถัดไป
อ่า
อย่างนี้อ่าลองดูอีกคนนึงนะครับ
อ่าอย่างเงี้ยครับเทคนิคการกำจัดแมลงนะครับคือถ้าไม่ได้ fix ชื่อตำแหน่งว่าเป็น Service Technician นะครับพี่วีจะเจอเยอะเลย
ครับใช่
นะ
ใช่ค่ะงั้นแปล
ต้อง
จะเจอ
ว่าตัวแปรสำคัญคือ
ต้องถาม
keyword เนาะ
ถูกต้องครับพี่วีคือตำแหน่งพี่วีครับเป็นตำแหน่งเฉพาะทางชื่อตำแหน่งนะครับมันอาจจะไม่ได้ใช้เหมือนกันในทุกบริษัทเพราะฉะนั้นเคสของพี่วีแบบนี้ครับจะแนะนำว่าให้ปลดชื่อตำแหน่งออกแล้วก็มาใส่จากตัว
อ๋อค่ะ
keyword เป็นหลักทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกรองให้มันแคบลงจาก หกพันเก้าร้อย ครับผมแนะนำว่าให้พี่วีมาใช้ฟิลเตอร์ตัวกรองแทนอย่างเช่นสมมุติถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้คนที่เงินเดือนประมาณนี้จบวุฒิการศึกษาประมาณนี้เราก็ค่อยมากรองจากตัวกรองด้านซ้ายแทนได้ครับพี่วีมันจะตีกรอบแคบลง
อ๋อ
มันจะไม่เจอคนที่ over qualify
งั้นจริงๆลองกรองสักนิดนึงเลยไหมครับ
ลอง ดูลองดูดี
พี่วีอยากได้ยังไงนะครับเงินเดือนไม่เกินเท่าไหร่ไหมฮะ
เงินเดือนไม่เกินสองหมื่นค่ะ
เงินเดือนสูงสุด สองหมื่น นะครับสำหรับทุกท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเห็น interface นี้ครั้งแรกนะครับต้องบอกว่าตัวเงินเดือนของเรากรองจริงไม่หลอกนะครับถ้าเราใส่สูงสุด สองหมื่น เนี่ยเวลากรองดูผลเนี่ยคนที่เงินเดือน ส สองหมื่นห้าร้อย บาท มันก็จะไม่จับขึ้นมา ซึ่งการจับเงินเดือนตรงนี้นะครับจะเป็นการจับจากเงินเดือนปัจจุบันนะครับพี่วีเห็นไหมครับจาก เจ็ดพัน มันก็จะแคบลงเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย เห็นไหมครับแต่ว่าเรายัง confirm ว่าทุกคนใน
อืม
keyword ด้านล่างครับลองดูก็จะมี keyword ตามที่พี่วีต้องการหมดเลยนะครับเนี่ยเงินเดือนจะอยู่ในช่วงที่เราต้องการค้นหาลองดูอีกคนนึงครับทีมงานพี่วีแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะแบบนี้ก็ได้นี่สามารถกรองพื้นที่ที่ทำงานได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับลองดูได้เลยครับพี่วีพี่วีอยากลองตรงไหน
พื้นที่ทำงานเป็นกรุงเทพค่ะ
ได้ครับ
กรุงเทพและปริมณฑล
โอเคโอเคแล้วกดดู
แล้วก็วุฒิการศึกษา
ได้อ่าเดี๋ยวเรา confirm นะครับทุกท่านให้เราใส่หนึ่งเงื่อนไขนะครับแล้วกดกรองหนึ่งทีอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเราอยากจะกรองตัวพื้นที่ก่อนให้ดูพื้นที่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดเพิ่มจากตัววุฒิการศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับอ่า
อ๋อโอเค อ๋อได้ค่ะ
วุฒิการศึกษาเป็นแบบไหนดีครับพี่วีตรงนี้เหลือพันสามแล้ว
ปริญญาตรีค่ะ
โอเคปริญญาตรีอย่างเดียวนะครับแล้วก็กดดูผลได้เลยโอเคอันนี้เหลือประมาณพันคนครับพี่วีอันนี้ก็เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ
ทุกคนก็ต้องจบปตรีหมดแล้ว แล้วก็ต้องการทำงานในโซนกรุงเทพนะ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะมี keyword ในแบบที่พี่วีต้องการเลยนะครับ Pest Control นะครับอ่าลองดูนิดนึงเป็นไงบ้างครับพี่วีแบบนี้
ค่ะ
happy ไหมครับกับกับตัวผลลัพธ์โอเค
อันนี้โอเคเลยค่ะครอบคลุมตามที่เราต้องการเลยค่ะ
โอเคครับแชร์นิดนึงครับพี่วีสั้นๆว่าเห็น interface แบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
happy เลยค่ะ HR น่าจะทำงานง่ายขึ้นค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่ากรองให้เราจากหกพันกว่าคนเนาะเหลือพันกว่าคนที่ตรงสายงานนะคะ
ครับฝากพี่วีไปเล่นต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณพี่วีอีกครั้งครับ